ตอนนี้หนูอยู่ในท้องแม่ หนูได้คุยกับแม่ทุกวันเลย พรุ่งนี้หนูจะได้ออกมาเจอกับแม่แล้ว การที่หนูดื่มนมจากอกแม่ ถือเป็นการเริ่มคุยเป็นครั้งแรก หนูดื่มนมแม่ทุกวัน เพราะทำให้หนูกับแม่ได้คุยกัน หนูรักแม่
น้ำนมแม่มีคุณค่าอุดมสมบูรณ์ทั้งในด้านความสมดุลและความเหมาะสมทางโภชนาการ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยป้องกันจากการเจ็บป่วยดังนั้นไม่มีอะไรที่มีคุณค่าประสิทธิภาพปลอดภัยจากธรรมชาติและประหยัดได้เท่ากับน้ำนมแม่อีกแล้ว สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็คือการที่เธอเติบโตเข้าสู่ภาวะการเป็นแม่และเลี้ยงดูลูกน้อยทุกๆวันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนและทำให้กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวนั่นเอง ผมเองมีความคิดว่าการให้นมแม่นั้นเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมที่ทั้งแม่และลูกได้ร่วมมือกันเพื่อบรรลุเป้าหมายเพราะฉะนั้นแล้วในการเลี้ยงดูลูกน้อยด้วยนมแม่ให้ยาวนานมากขึ้นนั้นจึงไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์จากแม่อย่างเดียวในการเลี้ยงดูลูกน้อย
ช่วงเวลาที่มีค่าของการให้นมแม่คือเมื่อแม่และลูกน้อยได้รู้สึกถึงความรักของกันและกัน คุณแม่จำนวนมากที่ต้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แต่ด้วยสาเหตุหลายประการที่ทำให้แม่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกด้วยน้ำนมของเธอได้ คุณคิดว่ามีสาเหตุใดบ้าง แม่ต้องกลับไปทำงานหลังจากที่ลาคลอด หรือด้วยสภาพร่างกายของแม่ทำให้ผลิตน้ำนมได้ไม่เพียงพอ หรือแม่และลูกน้อยไม่คุ้นเคยกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หรือปัญหาต่างๆที่เกิดกับเต้านมแม่ เช่น หัวนมแตก ทำให้เกิดความบาดเจ็บในขณะให้นมจากอก ด้วยสาเหตุที่กล่าวมาข้างต้น การให้นมแม่ด้วยขวดนม ร่วมกับการให้นมจากอกมารดาจึงมีความจำเป็นอย่างมาก ทารกบางคนที่ถูกเลี้ยงด้วยการให้นมจากอกมารดาอาจไม่คุ้นชินในการเปลี่ยนอย่างฉับพลันมาเป็นการดูดนมจากขวดนม โดยที่สาเหตุหลักมาจากความแตกต่างระหว่างสรีระของอกแม่และจุกนมของขวดนม ขวดนมของทารกมีอยู่หลายชนิดด้วยกันในท้องตลาด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือสามารถใช้สลับกับการให้นมจากอกมารดากับการให้นมมาจากขวดนมได้ ดังนั้นควรเลือกขวดนมที่มีจุกนมที่ใกล้เคียงกับสรีระของอกแม่มากที่สุด เพื่อให้ทารกคุ้นชินกับการดูดนม ไม่ว่าจะเป็นจากขวดนมหรือจากอกแม่ Pigeon ได้ทำการศึกษาวิจัยในศูนย์วิจัย Pigeon เพื่อศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมการดูดนมของทารกมากกว่า 65 ปี จน Pigeon ได้ค้นพบรูปแบบที่สำคัญของการดูดตามธรรมชาติของทารก ซึ่งมีลักษณะที่สำคัญ 3 ขั้นตอน 3 ลักษณะที่สำคัญของการดูด 1. การสัมผัส ปากของทารกจะแนบชิดลงบนลานนม ซึ่งริมฝีปากจะเปิดออกเล็กน้อย 2. การเคลื่อนไหวของลิ้นแบบคลื่น การทำงานของลิ้นและเพดานปากจะทำงานสัมพันธ์กันเพื่อให้ดูดนมได้อย่างราบรื่น 3. การกลืน ลักษณะการกลืนน้ำนม ทารกจะทำตาม 3 ขั้นตอนเหล่านี้อย่างชาญฉลาดเมื่อได้ดูดนมจากอกแม่ ดังนั้นจุกนมที่ดีสำหรับลูกน้อย คือจุกนมที่ช่วยให้ปากของลูกน้อยขยับได้อย่างราบรื่นทั้ง 3 ขั้นตอน Pigeon ได้รับความคิดเห็นจากคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จากทั่วทุกมุมโลกด้วยความปรารถนาของ Pigeon ที่จะช่วยคุณแม่ให้สามารถเลี้ยงลูกน้อยด้วยการให้นมจากอกมารดาได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เราจึงสำรวจเด็กทั่วโลกและพบว่าขวดนมเสมือนการให้นมจากอกมารดา รุ่น plus ตอบโจทย์มากที่สุด
แม่ของหนูรักการทำงาน และหนูภูมิใจในตัวแม่ หนูคิดถึงแม่และเหงามากเวลาแม่ไม่อยู่ แต่คุณปู่และคุณย่า ก็อยู่กับหนูและป้อนนมของแม่ให้หนูอยู่เสมอ หนูจะรักแม่และน้ำนมของแม่ตลอดไป เพราะแม่เลี้ยงให้หนูโตด้วยน้ำนมของแม่เอง หนูรักแม่
วงจรการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เริ่มต้นด้วยการปั๊มน้ำนมแม่ เก็บรักษาไว้อย่างดี เพื่อป้อนนมแม่ให้กับทารก Pigeon ตระหนักถึงประโยชน์ของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างสูงสุด เราจึงพยายามแสวงหาและวิจัยเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแม่และลูกน้อย โดยครอบคลุมทั้งวงจรการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การศึกษาอย่างเข้าใจช่วยให้ Pigeon สร้างสรรค์การสัมผัสที่ใกล้เคียงกับอกมารดา ลักษณะการดูดของทารก เพื่อให้การเลี้ยงลูกน้อยด้วยน้ำนมแม่เป็นเรื่องง่าย สะดวก ไม่ยุ่งยากทั้งต่อแม่และลูกน้อย เพื่อให้แม่และลูกน้อยได้รับความพึงพอใจสูงที่สุด ในการเลี้ยงลูกด้วยนมทั้งจากอกแม่และการให้นมแม่จากขวดนม